ผู้ใดวะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้wangkham family มาออกกำลังกายนะครับกับผองเพื่อน
อีท้องบอกพี่ปิยะที่โวยวายยังไงเราจะเปิดลงน้ำให้
เสมาสระบุรีของเราครับเป็นทีมที่ต้องการของตลาดนะครับเพราะพวกเราไม่เคยชนะใครเลยนะครับตั้งแต่แข่งมา 2-3 ปีนี่เพิ่งจะชนะไปแมตช์เดียว เราได้แชมป์ใช่ไหม นะครับวันนี้เราก็กะว่าจะ
มาแล้ว
สัก 3ประตูครับสัก3 ประตูนะครับ
ลองไป
โดนยิงครับเพื่อนๆครับวันนี้ทีมที่โด่งดังที่สุดในสระบุรีและเป็นความต้องการของตลาดมากๆนะครับคือทีมเรานี่เองนะครับ VIP เสมาสระบุรี2ครับวันนี้ โอ้โหจะมาลงสนามนะครับนี่ครับ โอ้โหวันชัยสุริอาจนี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วเจ้าของช่องใหญ่นะครับ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อ นะครับ ผู้จัดการทีมเราครับพอวิรุธนะครับ วันนี้เราได้โอกาสมาเล่นสนามที่
ไทยลีกไทยลีก
ไทยลีกเลยนะครับเนี่ยสระบุรีเขาแข่งนะครับเนี่ยตรงนี้
เคยเป็นสนามไทยลีก แล้วตอนนี้เล่น
เคยเป็นไทยลีก1ตอนนี้อยู่เป็นD3เนาะ
ที่สาม
มังกรอะไรนะมังกรฟ้าเนาะที3
ครับลีกมังกรฟ้า
โอ้โหดูครับดูคู่ต่อสู้สีแดงน่ากลัวมากนะครับ
มีแต่นม
ดูสนามครับสนามสวยจริงๆเป็นบุญขาบุญแข้งนะครับที่เราจะมาวิ่งล้มนะครับวันนี้ นะครับบรรยากาศก็จะมีคนวิ่งรอบๆสนามนะครับ ของกำลังกายก็มีเยอะแยะนะครับ อันนี้เรามาฝึกซ้อมนะครับขอบอกนะครับเราฝึกซ้อมนะครับเล่นสนุกกันออกกำลังกายนะครับ
เงินว่าไม่มี
ไม่ได้เป็นการแข่งขันอะไรนะครับ นักฟุตบอลของเราก็เริ่มมาแล้วครับท่านลองไปนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของคลองไซนะครับเนี่ยยิงไม่เลี้ยงนะครับยิงไม่เลี้ยงสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลี้ยงไม่ยิง
แต่เลี้ยงไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับ อุ้ยสนามดีมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปสัมผัสสนาม ตรงนี้สระบุรีเขาเคยอยู่ไทยแลนด์ลีก1มาก่อนนะครับ กอล์ฟสระบุรีนะครับสนามเขาเลยดีนะครับดีมากๆนะครับพื้นสนามโอ้โหสุดยอด นะครับ มีโอกาสได้เล่นสนามระดับไทยลีกนะครับดูไฟอะไรต่างมาตรฐานนะครับ บรรยากาศทั่วไปของสนามระดับไทยลีกนะครับตอนนี้เขาก็ใช้แข่ง มังกรฟ้านะครับ สระบุรียูไนเต็ดนะครับ นักรบสระบุรีนั่นเองใช้แข่งขันอยู่นะครับ เราก็ เป็นทีม ข้าราชการมาออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย นะครับ นะครับกรรมการพร้อมนักกีฬาพร้อม นะครับลู่วิ่งสวยนะครับของการวอร์มทั้งสองทีมนะครับ การวอร์มนะครับ รู้สึกว่าทีมเสื้อแดงเจ้าภาพนี่จะมีความพร้อมกว่านะครับ ทีมสำนักงานอบจ.จังหวัดสระบุรีนะครับ ส่วนทีม ข้าราชการครูเราเนี่ย ยังไม่มากันเลยนะครับ <laughs> มีไม่กี่คน นะครับ นี่ครับ ครับนักกีฬากำลัง ลงสนามครับตอนนี้ เข้าแถวนะครับ เข้าแถวหน้า นะครับอาจารย์นะครับหน้าประพิธีนะครับ เป็นฟุตบอลอาวุโสนะครับแต่รู้สึกว่าเสื้อแดงจะ ยังหนุ่มนะครับยังหนุ่มกว่า ครับทีมผมนะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว นักกีฬาสัมผัสมือครับตอนนี้ ครับตอนนี้ทีมเรากำลังวอร์มอยู่นะครับวอร์มอยู่นะครับ
ใช่ทีมเราไหมเนี่ย
เอาอันนี้ก็ทีมอันนี้คู่ต่อสู้ครับกำลังวิ่งมา
ไม่มีแรงเล่นแล้ว
นะครับ
ขาอ่อน
เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่กลางสนามนะครับ
สนามอบจ.
สนามอบจ.สระบุรีครับนี่เป็นสนามที่ใช้แข่งไทยลีก1มาแล้วนะครับ ครับผมก็เกมเริ่มนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับเสมาสระบุรีพบกับทีมอบจ.นะครับ นะครับบอลอยู่ในการครอบครองของทางเสมาสระบุรี ในเสื้อสีเหลืองกางเกง
โอ้ผอทอมไม่วิ่งเลยว่ะ
สีแดงนะครับถุงเท้าแดง ส่วนอบจ.สระบุรีเสื้อสีแดงนะครับกางเกงดำถุงเท้าดำนะครับ ก็ยังเคาะบอลกันไปมานะครับตอนนี้
เขาหยุดวิ่งเลย
เอาละครับ ถ่ายบอลมาทางกลับซ้ายครับทางอบจ.สระบุรีนะครับให้ มิดฟิลด์หมายเลข15นะครับเอาลูกนี้โอ้ลูกนี้ล้ำหน้าชัดเจนครับลูกนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นการล้ำหน้าของทางอบจ.ครับ นักเตะที่น่าจับตามองต้องหมายเลขนี้ครับ ครับ <laughs> จับตามองนะครับ หมายเลข22นี่ความไวต้องขอแอร์นะครับหมายเลข10นักกีฬาเล่นครับ ได้เตะฟรีคิกโยนยาวไปให้กับศูนย์หน้าหมายเลข20โอ้หลุดไปแล้วครับลูกนี้หลุดไปแล้วเลข20จะยิงได้ไหม คืนให้โอ้โห ลูกนี้ครับ
เตะไปลักไปเตะ
เป็นลูกเตะลูกกตัญญูแล้วครับลูกนี้ เอานะครับได้ยิงแล้วครับได้ยิงก่อนเลยครับทาง VIP ครับตอนนี้ทีม VIP เสมาบุกนะครับบุกนะครับมันเป็นธรรมชาติครับบุกตลอดนะครับ <laughs> มาแล้วครับทีมอบจ.สระบุรีจิ้มลูกนี้สวยครับ ไปแล้วครับหลุดไปแล้วลูกนี้นะครับโอ้โห control บอลล็อก เปิดตามช่องลูกนี้ครับ ลูกนี้เอ้าหลุดไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหยิงไม่เข้าครับอบจ.สระบุรี ก็ยังได้อยู่ยิงได้ไหมลูกนี้ทันไหม ยังทันครับยังทัน ยังทันนะครับลูกนี้ ยังเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในนะครับคืนให้เพื่อน ผู้เล่นกองหลังนะครับไหลมาที่ ตรงกลางครับ ชิปข้ามมานะครับลูกนี้หลุดมาแล้วลูกนี้โอ้โหยังครับ ยังติด VIP สระบุรีอยู่ ก็ยังตัดกลับขึ้นมาได้ครับอบจ.สระบุรี เอาเลยครับหลุดไปแล้วครับ อบจ.ยังได้ครอบครองบอลตัดได้ที่ VIP เสมานะครับลูกนี้มีการทำฟาวล์นะครับ น่าจะแฮนด์บอลครับลูกนี้แฮนด์บอล นะครับเขาให้เอาเท้าเล่นนะครับแต่เอามือเล่นนะครับพอวันชัย <laughs> ถนัดใช้มือนะครับ <laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่น พอโอ๊ตก็กำลังวอร์มอยู่นะครับเนื่องจากมาช้าเลยนะครับ ศูนย์หน้ามาช้าไปหน่อยนะครับ เอาละครับอบจ.สระบุรีตัดได้ที่ โอ้โหทำชิงกันสวยครับลูกนี้ถึงเส้นหลัง จะ โยนไหมครับลูกนี้โอ้โหแต่หลบสวยครับลูกนี้บอลยังไม่ออก ไหลเพื่อนก็ยังไม่ผ่านกองหลังของทาง เสมาสระบุรีเอาหลุดไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหเกือบครับลูกนี้เกือบไปแล้ว หลุดไปแล้วครับพอทอม โอ้โหไม่ให้ไม่แม่นครับโดนตัดได้ที่ทางอบจ.สระบุรีเอาพิงได้ลูกนี้ครับ ไหลหลุดไปแล้วครับพอหลุดไปแล้วครับผู้รักษาประตูเข้ามาโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูทำหน้าที่อ่านเกมขาดครับลูกนี้
โอ้ขึ้นสนามเลย
โอ้โหออกมาครึ่งสนามเลยผู้รักษาประตูสุดยอดเลยครับเพิ่งเคยเห็นนะครับตั้งแต่เกิดมา ได้ทุ่มจะมีคนได้โมงไหมโอ้ได้โมงครับลูกนี้โมงย้อนรักษาประตู โอ้โหข้ามคานไปอีกนะครับเมื่อกี้ก็ได้ยิงจ่อๆก็ไม่เข้านะครับ
ยิงจ่อๆโดน
เอ๊ะยังไงนะครับถ้ายิงไม่เข้านี่มันแปลกๆนะครับฟุตบอล ถ้ายิงไม่เข้ามันจะโดนนะครับ ตามธรรมชาติ อบจ.สระบุรียังได้อยู่ครับลูกนี้ลูกไม่ออกนะครับ คืนหลังมาให้กับผู้เล่นจิ้มอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ ก็ยังดูลงสวยงามครับลูกนี้ โอ้โหหลอกไปแล้วครับลูกนี้มีความไวครับ ไปแล้วครับ แต่ไปถึงเส้นหลังครับลูกนี้ถึงเส้นหลังจะยิงไหม โอ้โหปาดให้ศูนย์หน้าตรงนี้ยังยิงไม่ได้เอายังทะลักมายิงอีก ไม่เข้ารู้สึกทั้งสองทีมจะยิงแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
บอลเลยครับ
ไปเลยครับ หลุดไปแล้วครับพอ ไอ้กับพอโจครับไปแล้วครับ
อ๋อยืนให้เต็มประตูได้อยู่
นี่ครับมาแล้วครับ
ผมว่าผมเปลี่ยนใจจะไปวิ่งแล้วครับพอ
ยังตัดได้อีกแล้วครับอบจ.สระบุรีตัดได้แล้ว
พอสมพร
เรียบร้อยครับ 1-0 ไปแล้วครับอบจ.สระบุรียิงเข้าไปแล้วครับ 1-0 แล้ว จากผู้เล่นไม่มีหมายเลขนะครับนี่ครับคนนี้ครับ คนนี้ยิงเข้าไปแล้วครับ1-0ครับโอ้โหดูเตี้ยตันมากแข็งแรง นะครับฟิตเนสครับส่วนมากเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ฟิตเนสนะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรง ของเราก็สอนหนังสือนะครับ นี่ครับ
เพราะมันนักกีฬาเลยเจ้าเก่ง
นี่แน่เอานี่ไปเล่น ตัว22ชื่ออะไรนะ อัน เป็นไงพี่แก้เกมไงพี่ แก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย
เสียงดัง
โอ้โห
โยนไม่ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วโอ้ยไม่ได้นี่แค่
หมอทอมไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนก็วิ่งอย่างเดียว
เราก็ต้องมีเชิง
จอลำเลียงไปแล้วครับ
ตั้งแต่ 2-0 แล้ว
ตอนนี้อบจ.นำอยู่2-0นะครับ
ให้เขาต่อให้เขาเยอะจังเลย
เป็นธรรมชาติของทีมเรานะครับ
โดนนำแล้วเราก็จะ
แล้วเราก็โดนนำไปเรื่อยๆ
เช็คออฟไซด์หน่อยเช็คออฟไซด์หน่อย
นี่ครับผู้จัดการทีมมาสั่งนะครับบอกเช็คออฟไซด์หน่อยเอาไปแล้วครับหลุดอีกแล้วครับลืมเช็ค
โอ้โหแม่งเช็คไงเป็นวา
โอ้โหบุกไปแล้วอบจ.โอ้โหหลอกด้วยสายตา
ตายนะหลุดอย่างนี้ตายวิ่ง
แบ็คซ้ายอ่ะ
คืนหลังไว้เพื่อนโอ้โหโยนตรงนี้แม่นด้วยครับตรงนี้เข้าหัวดูลงสวยครับลูกนี้โอ้โหหลอก ยิงได้ไหมลูกนี้คืนหลังมาให้ตัวหลังนี่ครับ อ๋อยังตัดได้ครับตัดได้ หมดเวลาการแข่งขันใน ครึ่งเวลาแรกนะครับอบจ.นำอยู่2-0นะครับตอนนี้นักกีฬาก็พักนะครับ พักซะก่อนนะครับ เวลาพักครับ นี่ครับ สุดยอดเลยพี่ ครับผม ตอนนี้ครึ่งหลังนะครับกำลังเริ่มขึ้นแล้วครับครึ่งหลัง นะครับ
ใหญ่ที่ผ่าน
อบจ.ก็ยังบุกอยู่นะครับ
จ้องหน้าแล้วผม
เราก็จะลงกันแล้วนะครับ ครึ่งแรกยังไม่หมดนะครับ
ไปมองใกล้ๆกัน
ตอนนี้ครึ่งแรกยังอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ แล้วครับครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
เอาไม้มาพากเนี่ย
บุกจากขวาไปซ้ายก็
เอาไม้มาพากเนี่ย
ทีม
เอาไม้มาพากเนี่ย
ขอไม่นะครับ
เสมานะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยเป็นอบจนะครับอบจ
เอาไม่ไปโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว
รู้สึกหนุ่มมากเลยครับอบจชุดนี้นะครับอายุ20ต้นๆนะครับ เพราะว่าเขาทำงานให้กับอบจ
ของเรารุ่นอะไรปลาย
ของเราอายุรวมกัน10,000 กว่าปีนะครับ
40
ตอนปลายๆนะครับปลาย40 50
ติดตามอยู่ที่ 1,250 คนนะครับ ช่อง wangkham family นะครับ ตอนนี้เป็นการ
3,000
อันนี้วิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ย
ตอนนี้ขึ้นมา ครับ 3,000 แล้วครับ ตอนนี้นะครับ 3,000 แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
1,300
เฮ้ยมันเข้าอะไรเร็วจังวะ
1,360 1,360
ครับ 1,360 แล้วครับตอนนี้ครับลดลงไปแล้วครับออกไปแล้วครับนึกว่าเขามาโชว์อะไรนะครับตอนนี้
เซิร์ฟเวอร์ล่มหมดแล้ว
เสมอลง
นะครับ โอ้โห ครับสีแดงครับ ในเคาน์เตอร์ที่2ครับ ทีมอบจ.สระบุรีนะครับ พบกับทีม VIP เสมาสระบุรีครับ ทีมนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ทุกทีมจะติดต่อมาขอเล่นกับ VIP เสมาสระบุรีเพราะว่าไม่เคยชนะใครครับ ครับ เป็นคู่ซ้อมที่ดีที่สุดครับตอนนี้ในจังหวัดสระบุรี นะครับ ครับ ทุ่มไปที่ท่านผอแอครับผอแอหมายเลข10ล็อกหลบ10กับ18ครับผอแอมีความเร็วส่งให้กับผอโจผอโจยิงลูกนี้โอ้โห
ไปแล้วครับบุกแล้วครับ เข้าไปแล้วครับไล่มาแล้ว
แม่ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับอย่าลืมติดตามครับ
ยิงหรือลื่นล้มยิงหรือลื่นล้ม
โอ้โหครับลูกนี้ครับโจ้สามหลาครับลื่นล้มไปชนลูกฟุตบอล
ยิง
เข้าไปเลย
เป็นประตูครับโอ้โห ครับโจ้สามหลาครับผอโจ้ครับ
ไล่มาเป็น1 ประตูต่อ
ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยคงคาวราวาสนะครับ
จากเก่งคอยครับ
จากแก่งคอยนะครับ โดยการพาเข้าไป
assist ของพอแอร์
ตรงเส้นหลังนะครับ ของท่านผอแอร์ครับ
cut back cut back cut back
แม่ครับเข้าสูตรเลยนะครับ เป็นลูก cut back ใช่ไหมครับ cut back นะครับโอ้โหเข้าสูตรครับตามที่โค้ชซิโก้บอกเลยครับ
ครับ เก่งขาหน้าแล้วยิงขาหลัง
ครับเก่งขาหน้าแล้วยิงขาหลังนะครับสะดุดล้ม
<laughs> ดุดลม
นะครับโอ้โหครับตอนนี้แฟนคลับก็โทรเข้ามาแล้วครับ นะครับลงไปก่อนครับเรากำลังตามเขาอยู่ครับ ลงไปแล้วครับหมายเลข9ครับหมายเลขใส่หมายเลข9ต้องวิ่งนะครับท่านผู้เล่น มาแล้วครับลองป๊อปลองมาสระบุรีได้บอลแล้วลูกนี้ โอ้โห แม่ครับ โอ้ครับพอโจ้ไม่รับครับแต่พอเทนรับครับลูกนี้ พุงล้ำครับ
พุงอ่ะ
บอลที่อบจ.สระบุรีเป็นยังไงครับท่านผอสมเกียรติครับ โอ้โหครับเร็วมากครับโรนัลบอยลูกนี้โอ้โห หนีห่างออกไปแล้วครับ4-2แล้วครับผอ.อนุบาลอะไรครับ ลองโค้ชเรามีโอกาสที่จะตีตื้นแล้ว
ยังเหลือเยอะครับ
เสมอ
ก็
ไม่ใช่ว่าโดนเขา
สามารถที่จะทำประตูให้ชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับ
ครับเมื่อกี้เป็น 4-2
เมื่อกี้เป็นแค่4-2 ครับในแสดงว่าในเคาน์เตอร์ที่2นี่เรายังเสมออยู่
อ๋อ โอเคครับโอเค
แบ็คซ้ายไม่แผงฤทธิ์เว้ย
2-2
โอ้โหเหนื่อยมากครับเพื่อนๆครับส่งแข่งจบแล้วครับเนี่ยโอ้ยังครับยังมีครับยังมี เอาละครับ quarter ที่ 3 เริ่มขึ้นนะครับ ก็ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็เป็น ทีม VIP เสมานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ไล่มาเป็น3-4แล้วนะครับ ขออนุญาตลงเตะก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ครับสรุปผลก็ปรากฏว่าเสมอกันไป4-4นะครับ สุดมันมากนะครับวันนี้